สวัสดีครับอยู่ผมนะในเกม Metal Gear นี่ก็เป็น episode ที่ 10 นะครับ ก็ สำหรับ episode นี้ผมคิดว่าเราน่าจะได้เจอกับ Quiet นะครับ
Please select a mission.
เพราะว่า Angel with a Broken Wing นะครับ ก็ไม่แน่นะอาจจะได้เจอ Quiet นะ ก็โอเค ก็เริ่มเลยกันนะไม่ต้องอะไรมาก
Mission accepted.
อ่ะตรงไหนตรงเนี้ยใกล้ๆจบไปนั้นเลย เรียบร้อย มามีอะไรผมบ้าง buddy ทีเฮา ซื้อมาดู นะครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนเป็น โอ้ แล้วคือมันช่วยอะไรได้บ้าง รถไม่มีสักคัน โอเคนอนอาวุธก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ก็มีแค่นี้เหมือนเดิม แค่นี้มี RPG ที่ผมเก็บได้ไหมเผื่อว่าเก็บได้ปุ๊บมันให้กลับมา ไม่ให้ด้วยเว้ยใจร้ายจัง โอเคงั้นก็ไปเลยตอนเช้า
Deploy.
ไป ชุดยังติดเลือดเลยไม่ได้ล้างเลือดเลยฮะโอเค episode 10นะครับ หวังว่าเราจะได้เจอกับ Quiet นะครับ นางฟ้ากับปีกที่หัก ไม่แน่ไม่แน่ ก็จะได้เจอนี่คือเดาล้วน ยังไม่รู้เลยว่าเจอตอนไหน Angel with a Broken Wing นางฟ้ากับปีกที่หัก โอเค มาเริ่มมันเลย เผื่อได้เจอ Quiet
Your mission is to rescue a prisoner being held at the Malhate Palace.
งาน ของคุณคือช่วยเหลือ นักโทษที่ถูกจับอยู่
He's known as Malak, Angel to his fellow Mujahideen. Start by checking the target's VI on your iDroid.
เริ่มที่เป้าหมายที่ 6 ในไอดอลของคุณ
The Soviets captured him and took him to the ruins of the palace.
โซเวียตจับ ตัวเขาแล้วก็พาเขาไปที่ซากปรักหักพัง
His family was subsequently killed in a terror strike on his village.
ครอบครัวของเขาถูก ฆ่าในหมู่บ้าน ของเขา
The Soviets' scorched earth operation wiped it off the map.
ขอไปแปลได้ไหมตรงนี้ ให้เอา ออกจาก map เหรอ ว่าไง
The client is none other than his father.
คือนี่คือเรามาช่วยคนคนนี้ไหมครับ
Or rather,
แล้วก็พากลับแค่อันเดียวใช่ไหม
this was his father's dying wish.
ครับ ไม่ต้องอะไรใช่ไหม โอเค
If you can manage to rescue other prisoners as well,
ต้องช่วยนักโทษ ออกมานะครับ
each one will add a bonus to our pay.
จะได้โบนัสด้วยนะ โอ เค
When you see them, I'm sure your conscience will tell you what to do.
ถ้าคุณเห็นเขานะครับ ต้องช่วยคนครับ mission นี้ ช่วยคนเหรอ ขอดูหน้าตาคนหน่อยครับ คนนี้ครับ
The map has been updated.
ต้องไปช่วยคนคนนี้นะ โอเค ไป เขารู้เกี่ยวกับเรื่อง Angel นะครับ แต่ Angel ที่ว่านี้จะใช่คนเดียวกับ Quiet หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หวังว่านี่คือหวังภาวนานะ ขอให้เจอ Quiet พันนี้ ถ้าไม่เจอนี่ อาจจะต้องไปหาวิธีได้ Quiet มาเป็น buddy อะแล้วแต่หมาผมเมื่อไหร่จะโตวะนานจังก็ช้าเลยกว่าจะโต
Enemy presence detected.
โอเค ถึงแล้วถึงแล้ว
Been updated.
ถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวอยู่ก่อนอยู่ก่อน
Target should be somewhere at that outpost.
เป้าหมายต้องอยู่ในค่ายนี้สักที่ หาก่อนเลยถ้างั้น ตรงนั้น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 
Analysis complete.
ไอ้คนไอ้คนอ้าวเจอ แล้ว
The target.
ยังไงเจ้าหมาเจอแล้ว
Analysis complete. The map has been updated.
เจอเลยไหมโอเคให้หมดให้หมด
Analysis complete.
ตรงนั้นไอ้คนนั้นไอ้คนนี้ ไอ้คนนี้ด้วยคนนี้ด้วย
Analysis complete.
ต้องเห็นหน้าเหรออ่ะอ้าวโอเคได้ยัง มีไหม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 เอ่ยตรงนั้นอีกเยอะเลย มันคงไม่ขนย้ายไปค่ายอื่นนะ
Analysis complete.
อยู่รถอะไรดีแล้ว แล้วมันคงไม่ฆ่าตัวประกันหรอกนะ
Clouds.
อีกคนนึง
Analysis complete.
หมดยังเอ่ย สู้มาก่อนสู้มาก่อนสู้มาก่อน ด้านหลังนี่ผมว่าเชื่อมีเต็ม มียังมีไหมมีไหมมีไหมมีนะ ไม่มีนี่ผมจะบุกก็นะไม่มีนะ อ้าวเฮ้ยมันไปว่ะ มันไป
Analysis complete.
ไปใช่ไหมไปใช่ไหม อย่าไปเลยลำบาก อย่าไปเลย นายไปโอ้โหไป อย่าไปเลยนะลำบากเอาชิบหาย อย่าไปบอกว่าอย่าไปไง บอกว่าอย่าไปเอาแล้วไงโอเค เอาดิเอา มันไปก็ไปด้วย มันไปก็ไปด้วยเอาดิไปแล้วไปแล้วเว้ยโอ้โหอย่า
Enemy presence detected. The map has been updated.
ปังเข้าให้ไม่โดนเลยขอ ยิงดิโว้ยยิงนั่นแหละไปแล้วโว้ยไปแล้วไปแล้วไปดิวะโอเคโอเค เป้าหมายตรงนู้นนะครับผมขอเลือกที่จะทำตามหน้าที่พอนะดังนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่เกี่ยวก็ไม่ต้องฆ่าหรอก โอเคตาม ไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ย แต่การข้างทางไม่จำเป็นจะต้องไปไม่เป็นต้องอะไรจากการข้างทางเลยจบง่ายๆมาแล้วโว้ยมาแล้วโว้ยเอ้ยอะไรตามหลัง อะไรตามหลัง เดี๋ยวอะไรตามหลังอะไรตามหลังแดงๆนั่นน่ะมีสองคันสองคันเหรอ สองคันก็ไม่เคเอาดิเอาดิมาเลยมาเลยมาเลย ลาดแล้วลาดแล้วตอนนี้ โอเคโอเค ใกล้ๆแล้วนิดเดียวนิดเดียวโอ้ยเลยค่ายมีคนไหมว่ามีหนึ่งคน มีคนก็หนึ่งคนเองเอาดิ ไหนวะ ไม่หนึ่งว่ะ เอ้ยเอาดิเฮ้ยไปมาไป เอาดิเอาโอ้โหนี่คนนี่คน โอเค หมดหรือยังครับไม่รู้ไปแล้วเว้ยไปแล้วไปแล้ววิ่งมาวิ่งมา โอ้โหมันมีรถคุ้มเกาะตามหลัง
The map has been updated.
มันมีรถคุ้มเกาะตามหลังไอ้ยังไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ต้องรอแล้วต้องรอแล้ว ต้องรอแล้วผมต้องรอมันไปที่ค่ายนี่แหละ มีกันโอ้โหเยอะเนี่ย แต่พวกนี้คิดบัญชีแป๊บหนึ่งขอลาคิดบัญชี มาคิดบัญชีหน่อยมา ไหนเอ่ยไหนเอ่ย โอ้มีเยอะมีเยอะที่คิดอีกโอ้โหเล่นนี่เล่นอาวุธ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  เล่นอาวุธเหรอเอาดิเอาดิ
Prisoner has died.
เล่นอาวุธใช่ไหมได้ได้ได้มาเลยมา
Enemy presence detected.
โอ้โหมันเห็น
The map has been updated.
ปังโอ้โหไม่โดนไม่โดน โดนเถอะโดนเถอะโดน ใครยิงใครยิง โอ้ยโอ้ย โอเคนะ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  reload แป๊บ reload แป๊บ reload แป๊บ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวขอละแป๊บหนึ่ง งั้นต้องใช้สไนแล้ว มาดิ เรียบร้อยหนึ่งคน อะไรมึงอ่ะ เอ้ยระเบิดระเบิดระเบิดเห็นแล้วเห็นแล้วมันปาระเบิด โอเคครับเรียบร้อยล่วงทุกคนเดี๋ยวลา ประหารชีวิต เอ้ยโอ้โหไม่ลุกไม่ลุกไม่ลุกประหารชีวิต ประหารชีวิต หลับซะเถอะนะคนดีมาถึงยังวะถึงยังถึงแล้วนะ ถึงแล้วผมก็ ไปเลยดีกว่านะใครตายใครตายดีกว่านั่นแหละจบ โอเคไปไปไป เดี๋ยวมันอยู่ที่ไหม เคลื่อนที่ว่ะเคลื่อนที่ โอเค โอเคไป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  มาช่วยเขาครับนี่คืองานของเราช่วยเขาช่วยเขาเร็วเร็วเร็วมามามา Angel Angel เอ้ยใช่ Angel วิอ่ะ Broken Wing ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ยมามาวิ่งไปไปโอเค Diamond Dog ไป Diamond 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 Hot เร็ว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  700 เมตรว่ะไกลเหมือนกันนะเนี่ย เอากระบอกนี้ก็เผื่อเจอข้างทาง ไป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  โอเคโอเคตอนนี้ก็ อย่าตกเหวไม่เอาไม่เอาโอเคโอเคอย่าเจอพวกค่ายนะขี้เกียจแล้ว ตรงเลยผมตรงเลยอะ โอเคนะโอเคนะทางนี้ไม่เอาเผื่อมันอ้อมตรงเลย ไปเว้ย500 เมตร500 เมตร เดี๋ยวผมอยากได้อะไรอะไรมันวิ่งเร็วกว่านี้ <laughs> อยากได้ บัดดี้เอาไปได้มากสุด2ตัวไหมเดี๋ยวแป๊บนึง มันอยู่ที่แล้วโอเคโอเค ไปโว้ยไปโว้ยไปโว้ยค่ายนั้นตรงนั้นค่ายนั้นเหรอ เคยมายังวะเคยมายังรู้สึกจะไม่เคยที โอเคโอเค โอเคครับตอนนี้ไปใกล้ๆก่อนใกล้ๆก่อนใกล้ๆก่อน ตัวใหญ่ไม่รู้ตัว
Enemy presence detected.
โอเคโอ เค
The map has been updated.
เดี๋ยวโอเคครับ แป๊บหนึ่งนะ ขอซูมไปนิดนึง อยู่คนละที่ว่ะไม่แน่ใจว่าผม fire support ไปแล้วมันจะเห็นไหมมันจะโดนไหม fire support ไปแล้ว
Please select a strike point.
fire support จะโดนไหมวะ ไม่แน่ใจอ่ะ ไม่ค่อยชัวร์ด้วยไงปัญหามันตายไม่ได้
Enemy presence detected.
ถ้ามันตายแล้วใครรับผิดชอบ
The map has been updated.
ตัวนี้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  โอเค
Analysis complete.
อีกไหมอีกไหมอีกไหม เข้ามาตัวเดียววะ ตัวเดียวนะในตัว โอเคมีไหมมีไหม
Analysis complete.
มีไหมบอมีไหมบอ คนอยู่ด้านในว่ะผมค่อยจัดการด้านในดีกว่า นั่นไงตั้งป้อมมันอยู่เลย ไม่โอ้เงี้ยผมเสี่ยงแล้วกันนะเสี่ยงเลยขอเสี่ยงเลย
Please select a strike point.
เสี่ยง เลย ไม่แถวนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้แหละ
Strike requested.
เอียงไปสักนิดนึง อย่าเห็นนะอย่าเห็นนะไปแล้วโว้ยไปแล้วไปแล้วอย่าเห็นอย่าเห็นเอ้ย
Enemy presence detected.
reload ก่อน reload ก่อน reload ก่อน มา
The map has been updated.
แป๊บนึง โอเคครับเรียบร้อยไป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  อย่าเห็นนะโว้ยอย่าเห็นนะโว้ยไม่เอานะไม่เอานะ โอเคนะโอเคโอเค
Enemy presence detected.
เรียบร้อย spawner
Strike will commence shortly.
อัปเดต map เหรอ มาแล้วโว้ยมาแล้วมาแล้วโดนไหมเอ่ย ตูมเรียบร้อยพังไป
Yara Obu Supply Outpost.
โอเคเรียบร้อยถึงแล้วครับแต่
We have a fix on the target's location.
ต้อง
We just have to figure out how to get close and pull him out.
ซ่อมแซมเหรอ โอเคโอเค
Check all around the target and plan carefully before moving in.
ต้องไปเช็ค อีก ก่อนที่จะเข้าไป นี่เดี๋ยวเนี้ยเช็คเช็คครับเช็คครับเนี่ยเดี๋ยวเจออะไรเอาก่อนเอาก่อนเอาให้หมดให้หมดขอบคุณครับเรียบร้อยของพวกนี้หายากต้องการมากด้วยในการเนี่ยสร้างอะไร โอเคโอเค โดนแน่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  ก่อนที่จะเข้าไปเคลียร์เรียบร้อยก่อนเนี่ยเคลียร์เนี่ย โอเคมาแล้วมาแล้วมึงอย่าฮื้ออะไรฮื้ออะไร สปาย หัวดิหัว นั่นแหละ เอาไม่ตาย โอ้หลับโอเคหลับก็ดีแต่หลับนี้ตายดีกว่านะ โอเค ก่อนเช็คให้ดีๆเช็คให้ดีก่อนเข้าไปตรงนี้ เป้าหมายไม่มีนะไม่มีนะโอเคไป ข้างล่างนี่ที่เรา mark ไว้อะไปไหนแล้วไม่มีตรงนี้อ่ะฝั่งนู้นครับฝั่งนู้น ไง นั่นไง โอเค
Analysis complete.
เรียบร้อย ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย ตรงนี้ไม่มีนะไม่มีนะไม่มีนะไปงั้นเดี๋ยวผมจัดการตัวนั้นก่อน เอาให้เคลียร์เอาตอนช่วยมาได้ง่ายๆ มาเว้ยไหนที่ขอ stealth สักหน่อย จะไม่ยินเสียงเท้าแต่ชุดนี้เหรอเขาบอก โอเคโอเค มาแล้ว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  สองตัวด้วยว่ะ หลับไปก่อนโอเค โอเคครับโอเคครับเฮ้ยกลับบ้านกลับบ้านเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวมันเห็นไม่ได้ไม่ได้ แต่ชุดนี้แล้วมันจะไม่ได้ยินเสียงเท้า จริงไหม น่าจะจริงนะ จริงนะเว้ยมันไม่ได้ยินนอนโอ้โหพัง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  ไป หัวว่างๆโอเคอีกตัว โอเคครับเรียบร้อยเคลียร์ด้านนอกเคลียร์ ไปต่อไปคือด้านใน อันนี้ด้านนอกเคลียร์ sniper ข้างบน โอเค
You gotta extract him.
ร้อยร้อยร้อยทางเข้าทางไหนทางเข้าทางตรงเลยเหรอตรงเลยเหรอตรงก็ได้มาเร็ว โอเคโอเค เออ สะพายไปโอเคหลับไปหนึ่ง ตรงนั้นอีกตรงนั้นอีกตรงนั้นอีก ไม่ยินเสียงฝีเท้าไม่ยินเสียงฝีเท้านี่คือชุดแบบ stealth เลยครับ โอเค ชุดนี้มันจะไม่ยินเสียงฝีเท้าเข้าใจไหมไปเรียบร้อย ไหนๆก็เอาแล้วอ่ะไปด้วย เฮ้ยมันเห็นเราอันไง ช่างมันช่างมันช่างมันปล่อยมันเห็นไปปล่อยมันเห็นไป หรือเห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นด้วยว่ะดี ไปเว้ยไปเว้ย เอ้ยคน
Subject on board. Leave the rest to us.
Analysis complete.
โอเค มีทางเข้าทางอื่นไหมครับทางตรงเหลือเอ้ยหมวกหล่นเอ้ยเพื่อนมาหมวกไปด้วยหมวก <laughs> หมวกหล่นหมวกหล่น ไงดีไงดี เข้าเรามีทางเข้าทางเรามีทางเข้าทางอื่นไหมนอกจากทางนี้ มีไหมมีไหม ทางอื่นทางอื่นทางอื่นมีไหมมีไหมบันไดจะมีผมไหมครับ อย่าวิ่งดีกว่าเดี๋ยวมันรู้ ชุดมันคงไม่ได้ดีขนาดกันเสียงวิ่งกันหรอกไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ ตอนนี้มันยังไม่รู้ตำแหน่งเรา เข้าทางหลังได้ไหม เฮ้ยได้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  โอเคเดี๋ยวขอเช็คบ้านหน่อยเผื่อบ้านมีในเผื่อในบ้านมีอะไร ในบ้านมีนี่ไงขอหน่อยขอบคุณครับ โอเคมีแค่กระสุนกับอันนี้โอเคไป โอเคโอเคครับโอเคไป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 ขึ้นสวิงไปขึ้นสวิงไป โอเคนะโอเคนะโอเคนะ ใช่ไหมใช่ไหมสวิงได้ไหมสวิงได้ไหม ก็เอาไม่เอ้ยนี่มันเห็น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 จากไหนมาจากไหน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  เมื่อกี้ผมเห็นเป็นสลิงอ่ะมันสลิงเชือกไปได้ มันจะเคลียร์นะผมเห็นอันนี้มีแค่ไม่กี่คนเออนี่ไงนี่ไง มีหน้าว่าเห็นจากไหน มีหน้าว่าเห็นจากไหน ไหนว่าไหนแล้วไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วเอาหายหายซะงั้น ไหนวะเฮ้ยเปิดประตูเหรอ เปิดประตูเหรอโอ้นี่ไง เปิดประตูด้วย มาเลยมาเลยมาเลย สองคนด้วยว่ะ สองคนสองคน
Analysis complete.
สองคนก็ยิงคนหนึ่งให้ตายจบ
Analysis complete.
เปลี่ยนใจแล้วสองคนให้ตายเลยดีกว่า เอาเห็นยังไงวะ คนยิงด้วย โอเคเรียบร้อยเห็นจากไหนวะ
Enemy presence
โอ้โหเห็นจากหลังหลังโอ้โหนั่นหลังข้างหลังข้างหลัง
Analysis has been updated.
ว่าแล้ว ว่าเห็นได้ไงโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปืนกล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 มันเล่นปืนกลมันเล่นปืนกล มันเล่นปืนกลเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง snipe แล้วงั้น ฮัลโหลโอเคเข้าหัวเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อย เหลือแป๊บเดียวเหลือแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว snipe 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 แล้ว นอนนอน finish him โอ้โหเยอะเนี่ยเยอะเนี่ย ไหนว่า อะไร ตัวไหนยืนนิ่งมันตายนี่ไม่ยืนนิ่งตายโอเค ยืนนิ่งมันจะดีมากๆยืนนิ่งๆเถอะนะนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆเด็กดีเด็กดีออกมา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 เร็วออกมาเร็วออกมาเร็วเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง ตูดแหกกันแล้วขอบคุณครับ ตรงนี้เหรอตรงนี้ต้องใช้อาวุธนี้ สุขาว่างๆอันไก่พลสวยไหมเอ่ย ตั้มหลับไปอีกสบายแล้วโอเค เดี๋ยวปืนกลไหมครับเผื่อต้องสู้ระยะประชิดโอเคแป๊บนึง เดี๋ยวเผื่อไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อไว้ก่อนโอเคไป มุ่งหน้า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  เรียบร้อยไงนี่ไง แป๊บหนึ่งมันตื่นแล้วเหรอหรือว่ายังไง ไม่ยินเสียงฝีเท้าไหมไม่ได้ยินใช่ไหมไม่ได้ยินใช่ไหมโดนแน่โดนแน่โดนแน่ หลับเถอะนะคนดี เอาไหนเห็นไหนตัวเรา จากไหนเรา แล้วรอบนี้ไม่มีนะ ไปสุขภาพว่างๆโอเค นี่ไง หลับเถอะนะคนดี
Shortly.
เรียบร้อยครับ หมดแล้วนะหมดแล้วนะหมดแล้วนะครับ โอเคช่วยเขาช่วยเขาช่วยเขา มา
You gonna extract him?
โอเคเอาของลงมา มานี่ครับมาช่วยแล้ว
Badly wounded. We can rule out a Fulton extraction.
โอเคครับ
We'll just have to do it by chopper.
เดี๋ยวนะ เสร็จแล้วนี่ไง
Call the chopper from your iDroid boss.
Development
เรียก chopper เรียก chopper
Then carry the target to it.
added.
chopper chopper chopper
Please select a landing zone.
chopper chopper อ้าวตรงไหนวะ วันนี้ตรงไหนดีวะนี่แล้วกัน
Support helicopter
เรียบร้อย
Roger.
requested.
โอเคครับ พาไปแบบนี้แล้วกันนะไม่ขอลากไปแล้วกัน ไม่ขอใช้บอลลูนนะผมขอพาเออตูดแหกเพิ่งเห็นตูดติดเลือดโอ้ฮาดีเหมือนกัน โอเค พูดอะไรเหรอภาษาไทยเอ้ยภาษาไทยพูดภาษาไทยไหม อังกฤษอังกฤษอ่ะอังกฤษอังกฤษเธอนะอังกฤษขอร้องพูดภาษาที่ผมไม่รู้เรื่อง บอกอังกฤษบอกอังกฤษเดี๋ยวรู้สึกมันอยู่คนละซีกเลยอะนั่นคนละซีกเลยโอเคโอเคไม่เป็นไรช่างมัน สบายเคลียร์แล้วตอนนี้ กระบอกสองติดไฟฉายเลยเหรอ ไม่รู้ไปแล้ว
Target's badly wounded.
โอเคครับโอเคครับ
The shock of a
ไปเลยไปเลย300 เมตร300 เมตร
You'll have to carry him to the chopper, boss.
พาครับต้องพาเขาไปที่ chopper เอ้ย โอเคโอเคไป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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาจ้ารอนานไหม วิธีเรียกมายังไงผมจะไม่รู้เลยตอนนี้ มามามาแล้วมาแล้วกลับบ้านกันเถอะ โอเคต้องวิ่งต้องขับอ้อมอ่ะต้องขับอ้อม โอเค ต้องขับอ้อม <laughs> ตรงๆไม่ได้เออ โอเคโอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้วต้องอ้อมต้องอ้อม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีม้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งเองวิ่งเองนี่ไม่รู้ชาติไหนถึง โอเคบายมา มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วรู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตขอเสียเวลาผมขอเช็คบ้านหน่อยนะเพราะตรงนี้ผมต้องการของมาก นี่ไง นี่ไงนี่แหละ เอาให้หมดผมต้องการมากเลยตอนนี้ มีไหมอีกไหม มีไหมผมขอเช็คหมดแล้วกันได้ไหมนะขอร้องเลย อาจจะเสียเวลาสักนิดนึงแต่ผมต้องการของมากเลยตอนนี้ โอเคโอเค มาเลยมาแล้วมาแล้วเช็ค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  ไหนวนไหนไงไหนไม่ใช่นี่ไงนี่ไงอะไรไม่รู้เก็บก่อนเก็บก่อนให้หมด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 โอเค วันนี้ครับสองหลังมีสองหลังใช่ไหมมีแค่สองหลังโอเคไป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 มามามา กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านอยากกลับบ้านแล้วอยากกลับบ้านแล้วไปไป
Enemy presence detected.
โอเคไปครับ
The map has been
โอเค มาแล้วมาแล้วขึ้นเขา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  มาเรียบร้อยเรียบร้อย แองเจิลไม่แบบตรงผมยังไม่เจอเลย ต้องไปหาแล้วว่าทำไงถึงจะได้ Quiet มา โอเคเดี๋ยวค่อยว่าถึงแล้วนะผมค่อยว่าอีกทีกันตอนนี้ก็ โอเคมาแล้ว
Arrived Mother Base.
มาแล้ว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 ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอเคโอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาจอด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  โอเคครับขอพืชก่อนไปนึง แป๊บเดียวไปเดียวโอเคครับ ลงมาหรือยังครับลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยโอเคลงมาแล้ว เอาคนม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 าพี่กลับบ้านกันเถอะกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน มา โอเคครับกลับบ้านกลับบ้านไปไป โอเคครับ มาแล้ว ขึ้นรถขึ้นเลยโอเคไป
Target extracted.
เรียบร้อยครับ
Exfiltrate the hot
เรียบแล้ว กลับบ้าน
Mission info
เย่ มาโอเคไปแล้ว คลิปนี้ก็สั้นๆง่ายๆสบายๆ บายดี stealth ได้เยอะเลย
Departing
โอเค
of operations.
มาออกไปจากพื้นที่แล้ว ดีฮอตดีด็อก เข้าใจตั้งชื่อโอเคดีพาร์ทเสร็จละเย่ง่ายๆ สบาย แต่ควายเอ็ดผมจะเจอควายเอ็ดมาก เสร็จไปหนึ่ง โอเคไม่เป็นไร โอ้โหเวลเต็มเลย
Arrived at Mother Base.
โอเคครับได้มาหนึ่งคน มาเรียบร้อยเต็มเลยโอเคครับ
All right, mission complete, boss.
โอเค เสร็จแล้วได้ rank A ด้วยถ้าผมไปแบบเงียบๆสำเร็จน่าได้ rank S นะโอเค มา save แล้ว โอเค
Boss,
นะครับ
that target you extracted, Malik, saying that he's never heard of our client.
เป้าหมายที่คุณช่วยมาหลัดเขา บอกว่าเขาไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับลูกค้า พวกเราเลย
What's more, he says his village was destroyed long before he was ever taken prisoner.
อะไรมากมายเขาบอกว่าหมู่บ้าน ของเขาถูกทำลายไป นานแล้วก่อนที่เขา จะเป็นนักโทษอีก
Apparently it fell victim to some sort of disease and was completely burned to the ground.
โอ้ทำไม part นี้มีแต่คำศัพท์ยากๆ ตลอดเลยอ่ะผมนี่ คือผมจัดเรียงประโยคไม่ออกอ่ะ
Malik was on a mission at the time.
มาแล้วออก จากภารกิจไปแล้วล่ะและนั่นคือเหตุผล ว่าทำไมเขาถึงมีชีวิตรอดอยู่คนเดียว
That's the reason why he alone survived. But the question is,
แต่คำถามใครว่าจ้างให้เราไปหาเขา
according to Malik,
แต่ที่มนัสบอกเขา เห็นทหารแปลกๆ
he saw strange soldiers snooping around the village when he got back.
สอดแนมอยู่ รอบๆหมู่บ้านเขาตอนที่เขากลับมา
Turns out they were members of Cypher Strike Force XOF.
พวกเขาคือสมาชิกของ Cypher Strike Force XOF
My theory is they wanted to get their hands on Malik to question or silence him before the Soviets could get to him.
ทฤษฎีของ ฉันก็คือพวกเขา ต้องการให้มารัสอยู่ในมือพวกเขา เพื่อที่จะ ถามหรือว่าปิดปากเขาก่อน ที่โซเวียตเจอตัว
Cypher was just using us to cover things up.
ไซเฟอร์ใช้พวกเราเพื่อจะคุม กันสิ่งนี้
All that crap about Malik's relative was
ทั้งหมดนี้เกี่ยว กับญาติของเขาที่โน้มน้าวใจให้พวก
to convince us to retrieve him.
เราไปช่วยตัวเขากลับมา
But an entire colony just wiped of him.
แต่ทั้งหมดนี้อาณานิคมมาถูก เอาออกไปมัน ฟังดูเหมือนกับ
It sounds a lot like the Hamid during the Honeybee incident.
ว่า ฮันนี่บีเหตุการณ์ในฮันนี่บี
All I know, boss, is
ทั้งหมดที่ฉันรู้ หัวหน้า มันไม่มีทางเลยที่ฉันจะปล่อยให้เขากลายเป็นไซเฟอร์
I decided to bring him back to Mother Base instead.
ฉันตัดสินใจที่จะเอาตัวเขามาที่ Mother Base
He's one of us now.
เขาคือพวกเราตอนนี้
We told the client they were cut out that the target was killed.
พวกเราบอก ผู้ว่าจ้างทุกคนว่าเป้าหมายถูกฆ่า
For some reason, though, they still paid us everything we were owed.
สำหรับอีกเหตุผลหนึ่ง พวกเขาจะจ่ายทุกอย่าง ที่พวกเราติดหนี้
Cypher's obviously up to something.
มันเห็นได้ชัดว่าไซเฟอร์ทำอะไรบาง อย่าง
This is probably just another preemptive cleanup operation for them.
นี่อาจจะ เขาอาจจะไปดำเนินงานกับพวกเขาก็ได้
But to Malik,
แต่มารัสเขา เสียหมู่บ้าน
he lost his village, his family, everything.
ไปครอบครัวของเขาทุกๆอย่างเลย
And he wants his revenge.
และตอนนี้เขาต้องการที่จะแก้แค้น
In other words,
พูดอีกคำนึงคือเขาคือพวกเรา
he's one of us.
เขาคือพวกเราตอนนี้รายงานคนคนนี้ครับพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันไม่ใช่รัสเซียอังกฤษเลย rank B ว่ะ นานๆทีมีคนพูดแปลกๆมาตอนนี้ได้เพิ่มมา golden อะไรเนี่ยแบ็คโอ้ชื่อเด็กคนอ่านยากมาก พูดได้มา49 D7 นั่นไงเยอะแยะไปหมด โอเคครับเรียบร้อย มีเพิ่มมา
Side Ops list updated.
นี่ไงเพิ่มมา
Emmerich wants us to find him so he can defect.
ไอ้เจ้า เมียอ้าวไม่ใช่เหรอจะ ได้หรือว่าใช่เอ้ยไม่ใช่เหรอ
He should be inside Sarak Power Plant. Make contact with him.
เดี๋ยว ติดต่อเขาเหรอไม่ contact กับเขาเอ้ยแล้ว หรือว่าจะต้องอะไรก่อนนี่คือเนี่ยเราได้เข้ามาแล้วคนนี้ครับใช่ไหมน่าใช่คนนี้แหละ แล้วคือวันนี้ mission ไม่มีที mission ไม่มีทีตอนนี้ mission เนี่ยไม่มีที
Please select a mission.
ก็ งั้นก็ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาทำ side job ก่อนแล้วนะเนี่ยนะพวกนี้แล้วกันนะ โอเคเนี่ยพวกเนี้ย โอเคเดี๋ยวหรือไม่แน่นะว่าผมเจอวิธีจะหา
Please select a mission.
quest หาวิธีทำ mission อีกไอ้ mission เจอก็ค่อยว่านะแต่ว่าคลิปนี้ผมขอพอไว้แค่นี้นะไม่เจอคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ hope you enjoy and good luck ครับบ๊ายบายเจอคลิปหน้าครับคลิปหน้าก็เป็น side job นะ side mission นั้นถ้าเกิดว่า side mission นั้นถ้าเกิดว่าผมหา mission หลักหาวิธีทำให้เล่น mission หลักต่อไม่ได้ไม่เจอแล้วก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ hope you enjoy and good luck ผมครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ yeah.
Halt!
หยุด
Hey, you see that?
เห็นไหม
Now that's discipline.
นี่แหละตอนนี้มันเป็น
Following orders like a real diver.
เชื่อฟังคำ สั่งเหมือนกับหมาเพชรตัวจริง
Soon he'll be...
เร็วๆนี้เขาจะ
No! Stay!
ไอ้เฮ้ยอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
Dee Dee!
ดีๆ
Go!
ไป
No, maybe not yet.
โอ้บางทีอาจจะไม่ใช่ตอนนี้แต่ว่าเร็วๆนี้แหละเร็วๆนี้ <laughs> หมาเขาอยากจะไปกับเราด้วยอ่ะแต่ว่าเฮ้ยตาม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  ไม่รู้ทำไม
The scientist Emmerich wants us to find him so he can defect.
เร็วทาง นี้
He should be inside Sarat Power Plant.
อะไรเนี่ย โอเค
Make contact with him.
ไปติดต่อเขาเหรอวันนี้เราก็ฐานแล้วก็เพื่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะ mission นี้ มี side mission อ่ะอันนี้ก็ไม่ได้ก็ทำอะไรไม่ได้เลย mission นี้ก็ไม่ได้พอดีผมลองกลับมาดูเนี่ยนี่ไงไหนละไหนละนี่ไง
Please select a mission.
ไหนละมันมีปุ่ม return มันที่ Mother Base นะก็เลยลองดูก็ได้มาปุ๊บก็เจอมาโอเคไหนก็มาละเช็คเอ้ยกลับจะขึ้นจะขึ้นจะขึ้น บอกจะขึ้นจะขึ้น จะขึ้น จะขึ้นรถเอาไงเนี่ยจะขึ้นรถ ขึ้นรถนี่ยากนะอ้าวโอเคอ๋อ กดทีเดียวกดทีเดียว ไป โอ้โหตรงตรงตรงขอตรงตรงตรง มันบอกว่าไซอัน ตรงไหนวะเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ ขอไปเช็คก่อนว่ามันเดินไปตรงไหน อันนั้นคือรถเหรอรถอ๋อรถไปแต่ละมุมมันไกลเกินไงต้องใช้รถ เมื่อกี้มันเดินเข้าไปทางนี้ไอ้คนคนนั้น ที่ชื่อว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วก็ดีๆลูกหมาของเรา กำลังสร้างใช่ไหมตอนนี้ โอเคโอเคใหญ่ใหญ่โตแล้วตอนนี้ รถไปไหนแล้วรถคันเมื่อกี้ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว คันนี้เหรอ โอเคไป เช็คสักหน่อยเช็คสักหน่อย ไป โอเคโอเคลองดูเป็นยังไงเนาะไปดูไปดู พอได้เจอนะครับดีๆ ยังไม่พร้อมนี่ครับยังไม่พร้อมที่จะไปรบทีแต่ว่าเร็วนี้แหละ เร็วนี้นี่เมื่อไหร่วะ โอเคก็เดี๋ยวผมก็ไปทำ side job อะไรก่อนนะ side mission ติดเกม Payday เรียก side job ตลอด side mission นะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมไปพาทัวร์ไปนึง โอเคโอเคเร็วกว่านี้หน่อยไหมเร็วกว่านี้หน่อยเร็วกว่านี้หน่อย ไม่ได้วะ ต้องการคนดูแลเยอะตอนนี้ เดี๋ยวจับให้หมดเลยเดี๋ยว โอเคโอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เป็นไงเอ่ยเป็นไงเอ่ยเป็นไงเอ่ยอยากรู้อยากรู้ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว รถสมัยโบราณนี่ค่อนข้างช้านะ โอเคครับ มา โอเค ถึงแล้วครับ ถึงแล้วมีคนทำงานอยู่ไหม น่าจะมีนะ โอเคครับปืนเหรอ สอนยิงปืนเหรอ โอ้ อะไรเนี่ย <laughs> ลงยิงปืนเหรอไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอ้ยไม่ช่ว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 ยกันไม่ช่วยกัน
Boss, welcome back.
เหมือนกับว่าอันนี้เป็นนี่ไงนี่ไงนี่ไงครับนี่ combat นี่ไงแล้วก็ปืนนี่ไง
Please select a mission.
คืออันนี้ครับแต่ว่าผมยังไม่ทำก่อนไปทำทีเดียวนี่คือมาชมมาชม บอสบอสบอส โอเคว้าวว้าว ตอนนี้คือมันน่าแยกเป็นสาขานะว่าไอเนี้ยทำอะไรทำอะไร ถ้าแยกเป็นสาขาจริงผมอยากจะหาฟิสิกส์หาไปหาสาขาชีวะที่มันวิจัยเกี่ยวกับชีวะเพราะว่าผมอยากจะมันให้มัน up แขนผมหน่อยเอาแบบ up แขนเอาแบบ rocket punch น่ะเอองั้น rocket punch โอเคครับก็ กลับบ้านนะเอ้ยผู้หญิงนี่ไง
Will you train with me?
อยากฝึกฉันไหมไม่เอาอ่ะผู้หญิงไม่เอาไม่เอา ผู้หญิงไม่เอาอ่ะ นี่คือคนที่ rank A นะสุดยอดมากโอเคแต่ผมไม่เอา โอเคครับก็ จากคลิปนี้ผมก็พอเดี๋ยวทาหลักได้แล้วทาหลัก อันนี้อ่ะโอเคก็ อ่ะ จากคลิปนี้ผมขอพอไว้แค่นี้ก่อนนะไม่เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ hope you enjoy and good luck ขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ yeah.
No, maybe not yet. But soon.